พร้อมถ่ายแล้วนะครับ
นะครับเชิญเลยครับ อาหยก วันนี้ ลื้อสวยมากๆเลยนะ
เราไม่ถ่ายไม่ได้หรอ
กลัวอะไร
คือว่า ถ้าเขาไม่ต่อสัญญากับเราขึ้นมาจริงๆงั้นเราไปหาที่อื่นอยู่ใหม่ไหมป๊า
แล้วถ้าหาทำเลใหม่ แล้วลูกค้าเก่าล่ะ หรือคิดว่าพวกอีเนี่ยจะตามเราไปง่ายๆเหรอ
นั่นน่ะสิ คู่แข่งแถวนี้ก็เยอะ ถ้าเราย้ายออกไป เขาก็ไปหาคนอื่นกันหมดอะ
กว่าจะวางรากฐานลูกค้าได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะอายุ
งั้นเราต้องอดทนต่อไปใช่ไหมป๊า
ใช่ เราต้องอดทนกันต่อไป แล้วค่อยหาทางขยับขยายกันอีกทีหนึ่ง
ป๊า แต่ยังไงอัวก็ไม่แต่งงานกับอากวงนะ
เดี๋ยวป้าจะหาทางช่วยอีกทีนะ
งั้น เดี๋ยวอัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ซัน
อาหยก ลื้อจะแต่งงานกับอากวงจริงเหรอ
เราลือพาอัวหนีได้ไหมล่ะ
ถ้าลื้อไม่อยากแต่ง ลื้อจะฝืนทนทำไม
เฮียซัน เฮียซันเสร็จหรือยัง ลือไปยุ่งเรื่องของอามาเหอะ เดี๋ยวอัวหาทางออกของอัวเองได้
เดี๋ยวสิ
หรือจะมาขวางอัวทำไมอัวต้องไปละ
หยก อัวไม่ได้อยากอยู่กับอามัก
BUGABOO INTER